สวัสดีจ้าทุกคนที่เข้ามารับชมเบิ่งคลิปการเลี้ยงหมูนำป้าแอ๋วจ้า ยินดีต้อนรับสู่ช่องบ้านสวนฟาร์มหมูคนอุบลจ้า เพื่อนๆ FC ผู้ติดตามเบิ่งคลิปนำป้าแอ๋วเนาะจ้าทักทายมาถามว่าป้ายังเลี้ยงหมูคือเก่าอยู่บ่บ่เห็นทำคลิปลงให้เบิ่งเลยช่วงที่ผ่านมาเนาะเลี้ยงคือเก่าจ้าเพื่อนๆจ้าพี่น้องจ้าเลี้ยงคือเก่าหมูป่าลูกผสมสายพันธุ์ที่ป้าแอ๋วเลี้ยงเนาะหมูยังเต็มคอกคือเก่าจ้าเพียงแต่ว่าป้านั่นมีปัญหานิดนึงเนาะบ่ได้เฮ็ดคลิปลงในช่องมาเกือบเดือนเนาะตอนนี้ก็จะเริ่มแบบว่าเฮ็ดคลิปลงให้เบิ่งเรื่อยๆเนาะจ้ะก็จะมาเว้าคุยสู่กันฟังเกี่ยวกับการเลี้ยงหมูเฮานี่ล่ะเพื่อว่าเป็นการแนะแนวศึกษาให้กับเพื่อนๆผู้เริ่มต้นเลี้ยงหมูใหม่เนาะจ้ะหรือว่าผู้ที่ว่าเจอปัญหาก็ได้มาเบิ่งคลิปแล้วจะได้นำวิธีไปแก้ปัญหาได้เนาะตามที่ป้าแอ๋วเลี้ยงมานั่นล่ะเวลามีปัญหาป้าก็ได้แก้ไขแล้วก็หายเนาะก็มานำเรื่องมาแชร์มาเว้าสู่กันฟังเพื่อจะมีประโยชน์กับเพื่อนๆผู้เลี้ยงหมูนำกันเนาะจ้ะสำหรับคลิปนี้ก็จะมาเว้าคุยสู่ฟังเกี่ยวกับลูกหมูคือเก่าจ้ะเพื่อนๆจ้ะสำหรับลูกหมูน้อยเนาะก็มีปัญหาให้คนเลี้ยงหมูนี่จะต้องแบบว่ากังวลใจอยู่นั่นก็คืออาการลูกหมูท้องอืดเนาะลูกหมูท้องอืดนี่สามารถเกิดขึ้นได้ตั้งแต่ลูกหมูระยะแรกเกิดกินนมแม่นี่ล่ะจนแบบว่ารุ่นกินอาหารเป็นรุ่นหย่านม2เดือน3เดือนหรือว่าหมูใหญ่จั่งซี้เนาะจ้ะมีสภาวะอาการท้องอืดได้ทุกช่วงอายุเนาะแต่ว่าสำหรับคลิปนี้จะมาเว้าเรื่องลูกหมูน้อยให้เพื่อนๆฟังเพราะว่าถ้าลูกหมูน้อยเฮานี่มีอาการท้องอืดนี่ก็เป็นอันตรายคือกันจ้ะถึงขั้นเสียชีวิตได้เนาะสำหรับอาการท้องอืดของลูกหมูนั่นนะมาเว้าถึงลูกหมูน้อยรุ่นระยะแรกเกิดกำลังกินนมแม่นี่นะจ๊ะแต่ว่ากินอาหารบ่ทันเป็นอายุประมาณ1อาทิตย์ถึง15วันนี่นะถ้าเพิ่นมีอาการท้องอืดเนาะสังเกตได้ก็คือว่าเพิ่นอยากเบ่งอยู่แต่ว่าเบ่งบ่ออกเพราะว่ารูก้นเพิ่นน้อยเนาะบัดนี้ขี้ทางในน่ะมันจะเป็นก้อนแข็งแข็งแรงจนเพิ่นเบ่งบ่ได้พู้นล่ะเพิ่นเจ็บรูก้นเพิ่นก็บ่อยากเบ่งก็เฮ็ดให้เพิ่นท้องอืดท้องไข่ก็บ่อยากกินนมแม่เนาะบัดนี้วิธีแก้ไขเนาะสำหรับอยู่ฟาร์มป้าแอ๋วนั่นป้าแอ๋วจะใช้แบบว่าอันสบู่เศษสบู่ที่เราถูเป็นก้อนนี่ล่ะเอามาอันผ่าให้มันเป็นสี่เหลี่ยมคือแท่งดินสอเนาะจ้ะแล้วก็เหลาปลายจักหน่อยให้มันเป็นแหลมๆแล้วก็เอาไปจุ่มน้ำเนาะจ้ะจับลูกหมูน้อยเรามาแล้วก็มาเฮ็ดแบบสวนตูดน่ะนะสวนรูก้นแทงสบู่นั่นเข้าไปตรงก้นเพิ่นเนาะจ้ะเฮ็ดให้เศษอัน ก้อนขี้ทางในที่มันแข็งนั่นมันแตกเป็นชิ้นเล็กๆเนาะ ให้เพิ่นเบ่งออกมาได้นั่นนะ สำหรับลูกหมูน้อยรุ่นระยะกินนมกินอาหารบ่ทันเป็น บัดนี้สาเหตุที่เฮ็ดให้ลูกหมูท้องอืดเนาะ เพราะว่าเพิ่นกินน้ำนมได้อย่างเดียวแม่นบ่ล่ะ ก็จะเกิดจากน้ำนมแม่นั่นล่ะ แต่ว่าก็ไปเบิ่งอาหารที่ให้แม่เพิ่นกินนั่น จะเป็นสาเหตุเฮ็ดให้เพิ่นท้องอืดบ่เนาะ จากการให้อาหารแม่หมูนั่น การให้อาหารแม่หมูระยะให้นมลูกเนาะจ้ะ เราก็ต้องระวังเรื่องอาหารคือกัน เพราะว่ามันมีผลกระทบกับสุขภาพลูกหมู อาจจะเฮ็ดให้ลูกหมูน้อยที่ว่ากินนมแม่นั่นท้องอืดหรือว่าท้องเสียได้เนาะจ้ะ บัดนี้มาเว้าถึงลูกหมูรุ่นที่ว่ากินอาหารเป็นแล้วเนาะจ้ะ อายุ 30 วันขึ้นไปเนาะ บัดนี้ถ้ามีอาการท้องอืดนี่รุ่นนี้หั้น จะเกิดจากอาหารที่เอาให้เพิ่นกินเนาะ ถ้ามีอาการท้องอืดแล้วก็ถ้าเราหั้นรักษาบ่ทันนี่เกิดการสูญเสียได้เนาะ สำหรับลูกหมูรุ่นนี้ เพราะว่าการให้อาหารเด้อจ้ะเพื่อนๆจ้า สาเหตุก็คือการให้อาหารส่วนหลายแล้วลูกหมูท้องอืดจากพวกพืชผักใบเขียว อาหารที่หยาบแฮงเนาะจ้ะ ถ้าเป็นต้นกล้วยนี่ก็ต้องสับให้ละเอียดซะก่อนจั่งเอาให้กินเนาะจ้ะ หรือว่าถ้าเป็นพวกพืชผักใบเขียวที่เป็นเครือเป็นเถาจั่งซี้นะจ้ะ ต้องสับต้องหั่นก่อนจั่งเอาให้เพิ่นกินเนาะ บัดนี้ถ้าเป็นพวกแบบว่าผักบุ้งหรือจั่งซี้ก็ต้องหั่น เว้าง่ายๆก็คือถ้าเป็นผักนั่นให้หั่นก่อน เฮ็ดจั่งใดก็ได้ให้มันละเอียดนั่นนะ ถ้าให้เพิ่นกินแบบเป็นเครือเป็นเส้นจั่งซี้นะ หรือว่าต้นกล้วยนี่ ถ้าเพิ่นกินเนี่ยเพิ่นจะกัดจีกออกเป็นเส้นๆ กินเข้าไปแล้ว บาดนี้มันจะไปอัดอยู่ในลำไส้คือกันกับเชือกฟางจั่งซี้นะ เฮ็ดให้ลูกหมูน้อยรุ่นนี้หั้นท้องอืดขับถ่ายบ่ได้ มันแน่นในท้อง อาการที่เพิ่นจะแสดงให้เราเห็นก็คือท้องเพิ่นจะไข่ อยากเบ่ง อยากขับถ่ายอยู่ แต่ว่าขับถ่ายบ่ออก บางตัวก็จะมีอาการอ้วกเนาะ มีอาการอ้วก มีอาการอาเจียน เพราะว่ามันแน่นแฮง ถ้าเปรียบเทียบกับคนเราก็คือแบบว่าอาหารเป็นพิษน่ะ มันจะปวด มันจะแน่น หายใจบ่ออก อึดอัดจั่งซี้นะจ้ะ ถ้าบ่ได้รับการรักษานี่ ก็สามารถตายได้สำหรับลูกหมูเนาะ บาดนี้สำหรับวิธีรักษาเนาะจ้ะเพื่อนๆจ้า ถ้าลูกหมูของเรานี่มีอาการท้องอืดโดยการที่เราสังเกตเห็นอาการแบบนี้ล่ะ เราต้องฟ้าวรักษาจ้ะ โดยการใช้เนาะ น้ำมันพืชจ้ะเพื่อนๆจ้า น้ำมันพืชที่เราใช้เฮ็ดกับข้าวนี่ล่ะ เทใส่ช้อนแกงเนาะ เทใส่ช้อนแกงแล้วก็จับลูกหมูมาแล้วก็มากรอกใส่ปากเนาะ ถ้าเป็นลูกหมูน้อยตัวใดที่ว่าจับยาก ป้อนยากก็ใช้แบบสลิงก็ได้ ดูดน้ำมันพืชแล้วก็ไปบีบลงเนาะจ้ะ กรอกปากเพิ่นเนาะ การที่ให้ลูกหมูนั่นกินน้ำมันพืชเนาะ ก็เพราะว่าน้ำมันพืชนั่น มันจะไปเฮ็ดให้ลำไส้ภายในของลูกหมูที่มันแน่น มันแน่น มันอึดอัดนั่น ให้มันลื่น มันลื่น มันระบายขับถ่ายออกมาได้นั่นนะจ๊ะเพื่อนๆจ้า สำหรับน้ำมันพืชนั่นนะ สำหรับการประสบการณ์ตัวนี้เนาะ ก็มาแชร์มาเว้าแบ่งปันกัน เพราะว่าก็มีเพื่อนๆ ผู้เพิ่นเลี้ยงหมูนำกันนี่ล่ะ โทรมาเว้ามาคุยกันเนาะ เพราะว่าเพิ่นประสบปัญหา ลูกหมูน้อยของเพิ่นเนาะ เพิ่นเลี้ยงไว้ในสวนยางคือของป้าแอ๋วนี่ล่ะ บาดนี้ก็เลี้ยงปล่อยแบบธรรมชาติเนาะจ้ะ กรีดยางแล้วบ่ทันได้หยอดน้ำกรดเนาะ บัดนี้ลูกหมูน้อยนั่นก็ไปดูดกินน้ำยางในถ้วยยางเนาะจ้ะ ที่ว่ายังบ่ทันได้ใส่น้ำกรดนั่นจ้ะ เป็นน้ำยางสดนั่นนะ พอกินเข้าไปแล้วเนาะ บาดนี้น้ำยางนั่นมันจะไปแข็งโตอยู่ในลำไส้ลูกหมู เฮ็ดให้ลูกหมูน้อยนั่นขับถ่ายบ่ออกเนาะจ้ะ เพิ่นก็ได้ใช้น้ำมันพืชเนาะ กรอกปากลูกหมูน้อย ก็จะเฮ็ดซ่อยให้ลูกหมูน้อยนั่นขับถ่ายก้อนขี้ยางเนาะ ที่มันแข็งตัวอยู่ในลำไส้ลูกหมูนั่นออกมาได้เนาะจ้ะ ก็ถือว่าเป็นภูมิปัญญาชาวบ้านเนาะจ้ะ รักษาแบบวิธีธรรมชาติบ้านเฮาเนาะ ใช้รักษาโดยบ่ต้องใช้ยาปฏิชีวนะเนาะจ้ะ แต่ว่าก็ซ่อยให้ลูกหมูน้อยที่ท้องอืดนั่นขับถ่ายออกมาได้ บ่ให้เกิดการสูญเสียเนาะ ป้าแอ๋วก็นำมาแชร์มาแบ่งปันเว้าคุยสู่กันฟัง เพื่อว่าเพื่อนๆผู้เลี้ยงหมูนำกันประสบปัญหา อยากลองไปนำไปทำไปเฮ็ดเบิ่งเนาะจ้ะ เพื่อซ่อยลูกหมูของเฮาที่มีอาการท้องอืดเนาะ เพราะว่ามันใช้ได้ผลอยู่ สำหรับลูกหมูน้อยรุ่นนี้เนาะจ้ะ รุ่นกินอาหารเป็นนี่ ในคลิปที่แล้วป้าแอ๋วบอกว่าอยู่ฟาร์มป้านี่ป้าจะให้กินอาหารวันละหลายครั้งเนาะจ้ะ ต่อวันน่ะนะ เพราะว่าหยัง เพราะว่าป้าบ่อยากให้เพิ่นหิวแฮงเนาะจ้ะ ถ้าลูกหมูน้อยรุ่นนี้ถ้ามีอาการหิวมาก หิวแฮงเนาะ เพิ่นจะกิน จะกินหลาย กินแบบเคี้ยวบ่ละเอียด ถ้าเพิ่นให้พวกพืชผักใบเขียว หรือว่าให้กินเป็นอาหารลำนี่ เพิ่นก็จะกินหลาย กินแบบว่าความหิวนั่นนะ โดยบ่คำนึงว่ามันจะแน่นท้องหรือว่าขับถ่ายยากหั้นนะ จั่งว่าให้เพิ่นกินอาหารวันละหลายครั้ง เพื่อว่าบ่ให้เพิ่นหิวแฮง แล้วก็เพิ่นก็กินไปเรื่อยๆเนาะจ้ะ การขับถ่ายเพิ่นก็จะปกติ บาดนี้ลูกหมูเฮาก็จะบ่ขาดอาหาร บ่ขาดสารอาหาร ก็จะแบบว่าอ้วนท้วนสมบูรณ์ แข็งแรง โตใหญ่ไวจั่งซี้นะจ้ะ แล้วก็อ้วนดีเนาะ แล้วก็บ่มีปัญหาเรื่องสุขภาพจ้ะ สำหรับคลิปนี้จ้ะเพื่อนๆจ้ะ สำหรับเพื่อนๆมือใหม่เนาะ ถ้าเข้ามาเบิ่งคลิปใหม่ สนใจการเลี้ยงหมูสายพันธุ์หมูป่าลูกผสม หรือว่าหมูดำพื้นบ้าน หรือว่าหมูป่าสายพันธุ์แท้เนาะ สนใจอยากติดตามเบิ่งคลิปนำป้าแอ๋วก็อย่าลืมเด้อจ้ะ กดติดตามช่องของป้าไว้แหน่ เพื่อจะได้เบิ่งคลิปนำกันไปเรื่อยๆ ดนๆ นานๆ เนาะจ้ะ เดี๋ยวจะทำคลิปลงให้เบิ่งเรื่อยๆ เนาะจ้ะ แชร์เรื่องราวเกี่ยวกับการเลี้ยงหมูทุกช่วงอายุเนาะ บ่ว่าจะเป็นหมูท้อง หมูเลี้ยงลูกน้อยเนาะ หรือว่าระยะผสมพันธุ์ หรือว่าหมูต้องกี่วันถึงจะคลอดอิหยังซี้นะจ๊ะ เรื่องราวของการเลี้ยงหมูนี่ล่ะ เดี๋ยวจะนำเรื่องราวมาเว้าสู่กันฟัง สำหรับคลิปนี้เนาะจ้ะ ก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาติดตามเบิ่งคลิปนำป้าแอ๋วเนาะ ขอบคุณ FC ที่ติดตามกันมาแต่โดนแต่นาน เฮ็ดคลิปมาก็ประมาณจะ 3-4 ปีแล้วล่ะจ้ะเพื่อนๆจ้า เฮ็ดคลิปมานี่เนาะในช่องยูทูบเนาะจ้ะ ขอบคุณ FC ที่ติดตามกันมาตั้งแต่แรกๆเลยเนาะจ้ะ การเบิ่งคลิปนำป้าแอ๋วคนเลี้ยงหมูเนาะ เดี๋ยวจั่งใดพ้อกันใหม่ในคลิปหน้าเนาะจ้ะ เฮาจะมีเรื่องหยังมาเว้ามาคุยสู่กันฟังอีกเกี่ยวกับการเลี้ยงหมูของเฮาเนาะจ้ะ ขอบคุณหลายๆจ้า โชคดีมีความสุขทุกคนเด้อ ถูกใจกดไลค์กดแชร์เนาะจ้ะ กดติดตามเนาะ เป็นกำลังใจให้ป้าแอ๋วคนทำคลิปจ้า พ้อกันใหม่จ้าในคลิปหน้าเด้อ สวัสดีจ้า